นี้นะครับ เราจะมาเล่นเกม Roblox Map 99 คืน in the Forest นะครับ เนี่ย ผมเปลี่ยนสกินใหม่แล้วนะ อันนี้ผมไม่ได้เติมนะ ผมได้มาจากอะไรนั้น แมป ผมไม่บอกชื่อแมปดีกว่า ผมจะมาสุ่มดีกว่า กินซี่โครง กิน 10 พริกในรอบเดียว แล้วก็ เฮ้ย อีก อุ้ย ซื้อกล่องเมล็ดพันธุ์นางฟ้าจากนางฟ้า ง่าย อันนั้นบนง่าย กี่เพชรวะ ดูดิ 5 เพชรด้วย เห็นนะเนี่ย 5 เพชรเลย อุ้ย สอง หนึ่งก็ 38 วัน เล่นสองคนก็ได้เนาะ สามคน ตะกี้มันเล่นได้กี่วัน มันเล่นได้กี่วันนะตะกี้ ฮ่อ น่าจะเล่นได้สักประมาณ กูไม่รู้วันนะ โอ้โอ้ ชิงช้า คืออะไรวะ ชิงช้า เก็บเลย เก็บเลย อุ๊ย เดี๋ยวนั้น ใช่ มีนี้ทาง ทางไหนล่ะเนี่ย ทางไหนวะ ผมหาเก็บถ่านครับ ด้านบ้าน อุ้ยโห เจอพอดีเลย มาก็แปะ แปะ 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 ตาย อยู่ห้องนี้ซะด้วย มีการสลับด้วยเหรอวะ โอเค ครับ ว้า ของดี หอก อันนี้ด้วย มีวิ่ง วิ่งกลับบ้าน อีเบลสุกูไปเบอร์ เบอร์เบอร์ เบอร์ อีกสองอัน เก็บเป็นหิน หินเหล็กไฟเนี่ย ไป 100 แล้ว แมปมีขนาดใหญ่ขึ้น อู้ ทางนั้น อู้ แล้วไฟฉาย ไฟฉาย ต้องมีไฟฉาย ห้องนี้เป็นหมา เป็นอันนี้ เอารับไป เปิดประตู ฮะ ถ่าน นั้น ซุป เหล็กจะยังไม่เอาอะนะ เดี๋ยวจะหาของเติมไฟให้แคมป์สัก 4-5 เลเวลก่อน อยู่นี่ กูกลัวเลยเนี่ย โคตรกลัว กลัวว่ากวางจะมาข้างหลังแล้วแบบ ชวิงแตก โห ไม่มีเครื่องยนต์เหรอ โอ้ ลืม ของดี ของดี เฮ้อ วิ่งเปิดแมปครับ อัปเกรดแล้วก็ดี อ๋อ ถังน้ำมันของดี อุ้ย อุ้ย ฮะ อุ้ย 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 ต้องระวัง ต้องระวัง วิ่ง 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 สร้างอะไรนักหนาวะ เออ เก็บของแล้วกันนะ เชสสร้างอะไรนักหนาวะ เอื้อ เอื้อ ชน เชื้อ เชื้อ เอื้อ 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 สองตัว สองตัว กลับ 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 มีอะไรไหม ไม่มี ฮึบ ฮึบ เข้าไปเปิดกล่องนิดเดียว ไม่มีอะไรเลย ช่วย หลบทัน เข้าทางห้องน้ำผู้หญิง ทางนี้มี ทางนี้อาจมีของดีนะครับทุกคน ทางนี้อาจจะมีของดีก็ได้ รับ อ่ะ กลับแคมป์ก่อน เดี๋ยวไปเติมกองไฟ จะได้เปิดแมปครับ ถ้ามันเปิดแมปเยอะๆ มันจะดีครับ เออ วันที่ 2 เลยนี่หว่า ลืม ลืม เชื้อเพลิง ลาก ถ่าน ลาก เชื้อเพลิง ลาก ถ่าน ลาก ถ่าน ลาก เยี่ยม แมปขยายแล้ว แมปขยายแล้ว เจ้ากระต่าย ไปหาเท้ากระต่ายกัน ไม่ได้ ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ What? ก่อนที่จะมืด ก่อนที่จะมืด อย่ามืดนะ เออ ถุงที่ดี โอเค ได้ถุงที่ดีแล้ว เอาของกิน กิน รับ รับเอาไว้ ของดีมีราคา กินไป กิน ต้องหาของกินด้วย กิน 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 อยู่ไหน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยไปช่วยฮะ ออกแล้ว สร้างดีๆ มาก สร้างอะไรอีก อย่าบอกนะว่ามึงจะสร้างรั้ว โอ้ ฐานมีแค่นี้ มึงค่อยไปสร้างรั้วตอนฐานมันเต็ม เข้าใจไหม พวกสร้างกำแพงไปเลย ไอ้พวกเนี้ยวางสวยๆ ไปก่อน เดี๋ยวไปหาอะไรพวกนี้ไป เปิดกล่องล่องคุย สประประ เมียงประ เมียงประ ยกเลิก ยกเลิก ไปเอาหอกมาวางไว้ กูสปะดะปะ หอกมาวางไว้ ยกเลิก เดี๋ยวเราจะอันนี้ตรงนี้ อู้ มีขี้ด้วย อย่าเพิ่งไปไหน ช่วยเด็กกันดีกว่า เปิดประตู กูเอากล่อง มึงไปเอาเด็ก เข้าใจ โอ้ย โอ้โห ถุงที่ดี กูรอเก็บอย่างอื่นนะ เปิดไวๆ เพื่อน โอ้ ไฟฉาย แทนที่มึงจะเอาไปอัปเกรดเนี่ย แทนที่มึงจะเอาไปอัปเกรด มึงดันไปสร้างของพวกเนี้ย อัปเกรดอันนี้ แล้วเราจะได้สร้างอันนี้ โอ้โหย 3 วันละ เหลือ 2 วัน ของก็ต้องหา ท้องฟ้ากำลังเกิดเป็นไฟ ทางไหนวะ ทางนู้น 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 จำไว้ ที่ 1 ทิศที่ 1 นะ อุ้ย มีหลายทางเลย ทางนี้ ตรงนี้ ตรงนี้หลายตังค์วะ อุ๊ย ตรงนู้น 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 โอเค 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 ตรงนู้น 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 กิน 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 ดาวตกลงมา เยี่ยม ดาวตกลงมา ไปทางนู้น ทางนู้น ทางนู้น ฮะ I believe I can fly. บ๊ายบาย ใกล้ตายแล้ว รีบตายสิวะ ชุบกู ผมขี้เกียจเล่นละ เพราะฉะนั้น บ๊ายบายครับทุกคน